สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม Bie RK เช่นเคย ถ้าเกิด ผมไม่ค่อยลงคลิปขออภัยด้วย เพราะผมขี้เกียจ วันนี้ผมจะมา EVO โปเกมอนนะครับ อ่ะ ไม่รอช้า เอาเลย ไม่ต้องเปิด Lucky Egg นะครับ ขี้เกียจ ตัวแรก ผมตั้งใจไว้แล้วล่ะ จะเป็นตัวอะไร ผมตั้งใจไว้แล้ว นี่ตัวแรก นี่ครับ ตัวแรก พิกาชู ถึงไอ้นี่มันจะน้อยก็เถอะไอวี แต่ดู Attack นี่ Attack HP โคตร อ่ะ เอาแม่ง อัพพอยต์ให้มันก่อน เดี๋ยวแม่งดูกาก ไม่ต้องร้องเลยว่าปีกาจู
ピカチュウ。
400น่าจะ800แล้วมั้งเกิดอีโวไป เอาไว้ถึงพัน เอาสักประมาณ600เอ้ย เดี๋ยวไม่พอนี่หว่า เอาถ้าเกิดเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น โอเค ได้400อีโวเลย ปึ๊บ นี่ปิกาจู ปิกาจู นี่กลายเป็นไลชูแล้ว เปิดเด็ก เปิดเด็กครับ รออะไร นี่ เปิดเด็ก เท่าไหร่ โอ้โห ท่า ขอ Thunder Shock ไม่ได้เหรอ ขอ Thunder Shock มี Fast TM ไหมเนี่ยลืม ไม่มีด้วย เออ จะห่วยมาก ถ้าอะไรคนห่วย ตัวต่อไป ที่ผมตั้งใจไว้แล้ว อยู่ไหนนี่ หยุด อย่าจิ้ม แล้วอย่าโดนสายด้วย ชาร์จไม่เข้า ตัวที่สอง เดี๋ยวดูก่อน ตัวที่สองเอาเป็น นี่ จระเข้กลายเป็นร่างสอง ตัวไหนดีวะ เอาตัว Attack เต็มเนี่ยว่าเอา ตัวหนึ่งดาวดิ Attack เต็มมันก็ห่วยมากเลยอะดูดิ เนี่ย Attack เต็ม ดาวห่วย เอาผมเอา Attack เต็มเสมอ ผมจะเอาตัวนี้ EVO ไปเลย น่าจะเกินพันนะ น่าจะเกิน พันอ่ะ ต้องถึงต้องเกินพันแน่นอน ไม่ก็900อ่ะพันไม่ก็900
อู้อู้อู้
พันไม่ก็900ขอพันขอพัน
คอน 900 900ตรง 900ตรง 900
เปิดเด็กเปิดเด็กเปิดเด็ก สวย เปิดเด็กอย่างสวยจระเข้นะครับ
900 900โอ
1,600นะค้รับ วอเตอร์กัน เฮ้ยไม่อยากเปลี่ยนฟิลหนึ่งเอ้ยอย่า แต่ถ้าอันติมันดู นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จ ต่อไป ผม มีอยู่แล้วแต่ เดี๋ยว เนี่ยไอตัวเนี้ย หายากมากเอาตรงๆหาโคตรยากเลยแถวบ้าน เพราะที่บ้านผมมันเป็นรังหมามันไม่ใช่รังพวกนกหนูหนอนอ่ะดูดิ ด้วยตัวแบบแอคแท็กเต็มผมก็จะอีโวไปเลยนะครับ บึบ นี่ ปั๊บโปนะครับกลายเป็นพีเจียน พีเจียนเสร็จก็กลายเป็นพีจอร์ด โอ้ย
เจ็
เจียนโคตรสวย
บ กำลังแกะแผลอยู่เนี่ย
โอ้900ถ้าอุ้ยตัวเกิด ตัวอะไรจระเข้ จับก่อนนะ200ใช้แล้วจับ โอเค
ใช้ Master Ball
เกตบอลนะครับ
ทำไมไม่ใช้ Master Ball
มาสเตอร์บอลมันก็นี่เกิน มาสเตอร์บอลมันเดี๋ยวมันก็จับไม่ติดก็หมายถึงโปเกบอลนะครับโปเกบอลธรรมดา นี่
อ้าวแมงมุม
ไหนแมงมุม แมงมุมอะไรเป็นอย่างนั้น
แมงมุม
ดูไอ
ไม่ใช่แมงมุมไม่ใช่แมง
โอ้ HP แบบ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
HP เยอะ
HP คืออะไร
Attack มันน้อยมากเลย Defense น้อยด้วยทิ้งไปเลย
HP คืออะไร
ไม่ต้องการ
HP คืออะไรอะท่านผู้ชมหนูไม่รู้
เลือดไง อุ้ยทำไมอีวีเกิดแบบเยอะจัง เนี่ยแถวตลาดด้วยดิ
ไม่ต้องติดตาม Hero Channel นะ
มึงยังพูดอีก
Hero Channel กาก ช่อง Hero Channel อะ
เจโต ฮีโร่ชาแนล
Channel <laughs> พูดผิด Hero Channel
ดูโกดักดิ โกดักทำไม่ถึง ต่อไป เหลืออีกปะวะลืม
ไม่ต้องติดตามช่อง
โอ้ย
BRK TV นะ
นี่
ช่องนี้แหละ
หมาโดบ
โอ้โห
ดูหมาโดบนะครับ
มาดู ก็ My God S O U
นี่หมาดำนะครับ
หมาดำซันจิ
ตั้งชื่อไว้แล้วหมาดำซันจินะครับ2 ดาวไม่เป็นไร
หมาดำ
โอเคเอาตัว2 ดาว
ซัน เจ เจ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 
หมาดำเอาไปเลย
หมาดำซันจิ
ดึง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 
ดึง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 ทำเรียมดำดำทำทำทำ
นี่
มาดู
อาจจะมีเสียงน้องเข้ามาด้วยนะครับ
คือหมาดู
กลายเป็นฮอนโดมนะครับอุ้ยเกือบ 2,000 โอ้โห
มันคือหมาดูทุกคน
แม่ง ไม่มีธาตุไฟเลย
ทุกคนมันคือหมาดู หมาด็อก
หมาดำนี่หมาดำ
หมาดู หมาด็อก
นี่ก็หมา
หมาด็อกหมาด็อก
นี่ก็หมาเฮ้ยหุบปาก
เป็นแหละฮะ
เป็นคน
คนละคนไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์
เฮ้ยอยากได้แมงมุม แมงมุมเดี๋ยวนี้หายากนะ ต่อไปตัวสุดท้ายละมั้งไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าตัวท้ายไหม แป๊บขอดูนี่ก่อนโกเลมโกลัม คอมเมนต์หน่อยนะครับคนที่ดูว่า ไอ้ skill Rock Blade เนี่ยมันดีไหม มันเป็น3อ่ะ Rock Blade มันน่าจะไม่ดีมั้ง ไม่แน่ใจ นี่กังฟูลิง เดี๋ยวไปโค้ดคอมแบทด้วย ผมมีตัวนี้ Dynamic Punch อยู่เนี่ยไอตัวเนี้ย นี่1814โอ้ยเลอทำไมวะ
ตัวเองอ่ะเลย
แฮลเลอ ต่อไป โอ้ยเสียงหาย ตัวอะไรดีวะเนื้อหมดแล้ว ฮูลิน ห่วย ฮูลินนี่ไอเนี่ยผมมีเยอะ จำได้ แป๊บ นี่ เอาตัวไหนดูวะอันนี้เยอะนะ ผมตั้งดาวแล้ว แต่ไม่ค่อยเก่งมากอะอันนี้ด้วย โห เอาเนี่ยแล้วกัน CP เยอะ ขอแค่ให้ CP เยอะๆพอ
หยุดไปดิ
ไม่เอาไอ ไอเดีย ก็กินข้าวไปดิ ไม่ค่อยลงคลิปอะ ผมเป็นอะไรไม่รู้
ช่องนี้มันกาก
เกียจ ผมขี้เกียจลงคลิปมาก
คนนี้ขี้เกียจมาก
นี่ เอ็ดเบิร์ด เอมเบอร์กับ อุ้ย ชอบอันติว่ะอันติสวยดี
โอ้
แต่มันจะเป็นของธาตุหิน หมดจังวะ
ไม่ต้องไปติดตามช่องฮีโร่ชาแนล
มึงจะพูดทำไมเนี่ย แต่ตบปาก ตัวแล้ว นี่ ไอวี100ตั้งเล่นๆดูไอวีที่จริงมัน <laughs> โดนัท ดูดิ โอเคได้อยู่ ต่อไป orange บานะลืมบานะบานะบานะ คุชิกาเนะก็จะเป็นฟุชิโซนะครับ
โอ้
ไอวีมัน
อัพ
ไม่เอาดีกว่า
ดิสโด
ตัวอะไรดีวะ
ดิสโด
เพนกวินนะเพนกวิน เพนกวินสีก็ไม่พอ ผมลืมแล้วอ่ะเอาตัวอะไรอันนี้ไอวี94จริงนะ
ตัวค่ะ
ผมจำไม่ได้ว่า อย่างเงี้ยมันใช่94หรือเปล่าคอมเมนต์น่ะ แต่ผมชอบนะ Attack เต็มกับ Defense อย่างอื่นไม่เต็มก็ได้ HP ไม่เต็มก็ได้ผมขอแค่นี้พอ ตั้ง94ไปอันนี้ด้วย ดีนะครับตัวนี้ แต่ Attack มันน้อยนิดนึงโอ้โห เจอตัวนี้กูหนักเลย ไฟก้อน
ตัวไข่ดิ
ไข่นัชชี่อ่ะไม่ออก
ไอหัวกะโหลกอะหัวกะโหลกไอเนี้ย
มา อะไร นี่ครับเทรดกับแพลวมา ได้ลักกี้ ลักกี้ เฮดเวิร์บเฮิร์ดเวฟ อ่านไม่ออกเว้ย
ลองดู
ล็อกชอ
ลองดูอันนี้
ล็อก
ลองดูอันนี้โอ้
นี่ตัวนี้ จับได้มาเว้ย
กาก
เดี๋ยวผมจะอีโวนะครับไอ้นี่ เฮ้ยแต่ไอวีเกือบเต็มเลยนะ
ขอดิขอดิ ขอตัวนี้ดิใช่ปะ
โคตรสวยอะนกน้ำแข็ง
ใช่ปะ ขอดิ
เอ้ยแมวน้ำแข็ง เอ้ยแมวหรือหมาวะเอ้ยจิ้งจอกน้ำแข็งเลยกันโอเค ปิดคลิป ด้วยการ battle ผม battle กากนะครับ
แพ้หนูเลย
เอาตัวอะไรดีวะ
แพ้หนูเยอะมากหลายครั้งด้วย
เอา 3หัวหน้าทีม แล้วก็อ่อนให้อะครับ
อ้าวตอนนั้นบอกว่าจะอ่อนก็ไม่อ่อน
ก็อยากอ่อน
แล้วอ่อนทำไม
เอา ไฟใช่ไหม เอาน้ำไป แล้วก็น้ำ
แกจะรู้
กูดัก ปิ๊ปปี้ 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 damage ผมแรงมากเลย นี่ สู้กับหัวหน้าทีมตัวเอง ศึก booster กับชาวเวอร์ เขาจ่ออันติก่อนหนึ่งครั้ง แล้วผมก็กันนะ ผมก็จะกันครับ แขนตายนะ ผมกันได้แค่หนึ่งครั้งกด ผมกันได้แค่หนึ่งครั้ง ไฮโดรปั๊ม ไม่เสียสักตัว กันได้แค่ครั้งเดียวไม่เสียสักตัว แถมไม่ต้องเปลี่ยนตัวด้วยครับ ค้างไปแล้ว ต่อไปน้ำแข็ง เอา ไฟ ไปแล้วกัน ไฟผมเยอะ ถ้าห่วยB2 ไปเลย บวกลูกพ่อ B2 แล้วก็นี่ ก็นี่ สาเหตุที่ผมไม่เอากาดี้ไปทั้ง3ตัวเพราะว่า2ตัวหลังอะค่ามันไม่ตรงเลยครับ ค่ามันไม่ใช่ไฟอะแต่ B2 ผมมันเป็นค่าไฟ ตีมันอยู่ลูกพ่อ กฎกติกาเดิม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กันนะครับ กันได้แค่หนึ่งครั้ง ผมจะกันตาแรกตรงไหน ไฟฟ้าแพ้อะไรดีไฟฟ้าแพ้ แพ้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 พืชใช่ไหม โอเคเอาพืชไป ได้ โอ้โหไม่แรงไม่แรง โหน้ำแข็ง โอ้ my god แรงโอ้ my god แรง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  บูสเตอร์บูสเตอร์ โหแรงแรงแรง โอเค สู้หลายครั้ง สปาร์ค หัวหน้ายิมสีเหลือง เอาพืชไป เดี๋ยวเอา ดาเนโซลาบีม ดาเนโซลาบีมอยู่ไหนวะ โอเค เอ้ยดาโซโซฉีดโซ แล้วก็ตัวนี้ นัชชี่ โอเค ลุย แต่โซลาบีมมันออกนานลืมเลย ไอบาร์ ไฮโดรปั๊ม สามอันออกนานมาก แล้วก็ ไฮเปอร์บีมออกช้า ผมคาดมาถูกโบเนี่ย ทำไมเขาตีแรงจังเลย เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ เพราะผมไม่อยากเสีย โซลาบีมไป โซลาบีมมันใกล้ได้แล้ว โซลาบีม เฮ้ยเปลี่ยน เฮ้ยเหล็กชิบหาย เหล็กกับไฟฟ้าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เอาไอตัวไดนามิกพันมาก็จบแล้ว โซลาบีม เพราะว่าดินน่าจะเอาเอ็กยาก ไม่พึ่งเอาเอ็กยากกับลมลมเอายากมากเอ็กอะ แล้วก็พลังจิต
สายฟ้า
สายฟ้าสายฟ้าก็ง่ายอยู่นะสายฟ้าโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ bye bye นะครับ FC ปะบู ไปแล้ว bye